ก็สวัสดีครับทุกท่าน เออ วันนี้เราจะมา stream เปิดกล่องให้ป๋ามะยมกันนะครับ ต้องเท้าความก่อนว่าก่อนหน้านี้ป๋าแกเปิดไปแล้วเจ็ดสิบห้ากล่องโดยแก ให้อ่าคุณ อะไรนะสตรีมเมอร์ชื่ออะไรอ่ะ something เปิดให้ไปเจ็ดสิบห้ากล่องโดยของที่แกได้มาจะเป็น ทองจำนวนมหาศาลกับรถพรีเมียมคันใหม่ หรือเปล่าคันไหนวะแกได้รถพรีเมียมอะไรวะ ได้โบลาดมาคันหนึ่งนะฮะ นอกนั้นไม่ได้อะไรเลย แบด ป่าเกลือจริงเจ็ดสิบห้ากล่องนี่คือแบบเยอะมาก แต่ป่าไม่ได้อะไรเลย โอเค ก่อนอื่นเราก็มาเปิด กล่อง ประดับเล่นก่อน เห็นแล้วมันคาใจ แล้วมันคาตา มันจะแสดง trailer ให้ตลอดเลยเหรอ ฮัลโหล ไปเคาะทีละกล่องไป เกลือ จึงโลคัส จะแวบ จะแวบ ลางไม่ดีเลยว่ะป๋า เฮ้ยพรีเมียมเจ็ดวัน เฮ้ยรถเทียบแปดหรือเปล่า วายลายพรางว่ะป๋าวาย ป๋า <laughs> ป๋า ยี่สิบกล่องแล้วป๋าเอาไงป๋า เปิดต่อเปล่า อ่ะป๋า เปิดไปห้ากล่องแล้วเอาไงป๋าต่อไหม <laughs> เท่อยู่นะ อ่ะเปิดไปดิจัดไปป๋า เอ้ยรู้สึกกล่องถัดไปจะเกลือ มาครบเลยป๋าสี่อัน แป๊บหนึ่งนะขอภาวนาแป๊บหนึ่ง ทองล้วนๆเลยป๋า
Connected.
กี่ทองเนี่ย โอ้วันพรีเมียมเลยปีแล้วป๋า
User entered your channel. User left your channel.
วันพรีเมียมป๋าเลยปีแล้วอ่ะเดี๋ยวว่างๆผมมาเล่นให้แล้วกันนะป๋า ไหนไหนไหนลองเปลี่ยนเซิร์ฟลองเปลี่ยนเซิร์ฟ ผมว่า rate มันแปลกๆอ่ะจริงๆอ่ะ <laughs> เหมือนแบบมันกำหนดไปแล้วว่าใครจะได้หรือไม่ได้ tier แปด <laughs> อารมณ์แบบ ไอ้เฮียนี่มึงต้องไม่ได้ tier แปดแน่ๆกูจะไม่ให้มึงไอ้เฮียนี่เอาไปเลย tier แปดสามคันสี่คัน <laughs> ต้องมาแล้วแหละ บอกให้มาได้แล้ว ไม่ใช่มาแบบนี้ดิ ไม่เอาไอ้นี่ดิ วาก รถมารถมาขอรถ tier แปด ขอรถ tier แปด ขอรถ tier แปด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  ไม่เอาคันนี้ เอาไอ้บิเซนเต้ว่ะป๋าได้อยู่ แต่อยากได้จีซออ่ะ จีซอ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  จีซอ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  จีซอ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  บอกให้ออกจีซอไงวะ แซดป่า มันไม่ออกจีซอให้ผมมาป่า ป่าผมขอโทษ มันไม่ออกจีซอให้ผมมาป่า แล้วทำไมป่ามันได้ skin ครบเลยวะ ใช่ไหม จำได้ว่า skin มีแค่ ป๋าผมขอโทษมันไม่ออก จี โฟร์ อ่ะ <laughs> มันออกบีซอนเต้อ่ะ ผมกะว่ามันออก จี โฟร์ แปด บีซอนเต้มันได้แน่ๆอยู่แล้วอ่ะอยากได้ จี โฟร์ มากกว่าป๋าผมขอโทษ อืม โอเค ผมขอโทษนะป๋า ขอให้มีความสุขกับรถคันใหม่ กูซิกกูซิกกูซิก เอาอีกเหรอ อันนี้อันนี้คือให้พี่ อันนี้คือให้ พี่แฟรงค์เปิดหรือว่ายังไง ป่าอันนี้คือให้พี่แฟรงค์เปิดหรือยังไง คือผมอะรู้สึกว่าได้จีซอแน่ๆแต่บีซอนไอ้ผู้ผิดผมรู้สึกว่าได้บีซอนเต้แน่ๆแต่จีซอผมไม่แน่ใจว่ะ อ่ะผมขอลองกล่องหนึ่งกล่องเดียว โอเคตามนั้นป่าให้พี่แฟรงค์เปิดเถอะ ผมว่าพี่แฟรงค์น่าจะเปิดได้อยู่จีซออาจจะได้สักประมาณสามคัน ผมว่าพี่แฟรงค์น่าจะได้จีซอสักประมาณสามคันแล้วก็บิซันเต้หายไป ป่าผมขอโทษนะป่า ไหนๆก็ไหนๆ ดู skin มาหน่อยดิ ที เอ ผมป่าไม่มีเหรอวะ ชิบหาย
Buddy entered your channel.
ป้า พี่แฟง
ว่าไง
ป่าเขาจะให้พี่แฟงเปิดอีกยี่สิบสี่กล่องเนี่ย
เอาแล้วมึงของมึงเปิดแล้วเป็นไง
ได้บีซอนเต้อย่างเดียว ไม่ได้จีซอได้ลาย ลายเต็มไปหมดเลย ได้ครบเลยอ่ะ
เขาบอกแกเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แต่คือได้ลายมาสามคันอะเจสิบอะ
สวดมนต์ขอสวดมนต์ก่อน กูสวดมนต์ก่อนนะ
เอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำงานแล้วนะ พี่ก็เปิดให้แกแล้วกัน ไอ้ป่ากล่องที่ป่าซื้อล่าสุดเป็นอะไรวะกล่องจีนงั้นอย่าเพิ่งไอ้นี่จีนแล้วกัน โถป่ามี เกือบครบเลยนี่หว่า เอ้าแล้วมันขาดอะไรวะ โอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้ป่ามะยมนะครับ อีกยี่สิบสี่กล่องนี่พี่แฟรงค์จะกดให้ พอดีผมไม่มั่นใจใน จีซอว่ะ ผมคิดว่าผมกดบีซันเต้ได้แต่ จีซอผม ไม่ชัวร์ว่ะ โอเค ไปละทำงานดีกว่า สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ปีนี้ก็อาจจะเป็นปีที่หนักอีกปีหนึ่งเพราะต่อเนื่องมาจากปีที่แล้ว แต่ก็ ขอให้ทุกท่าน ผ่านไปได้เนาะ สวัสดีปีใหม่ครับ